สวัสดีค่ะ ชื่อพิมพ์ใจปราชญ์ชนชาญนะคะ เป็นพยาบาลวิชาชีพนะคะ การศึกษาก็จบจาก คณะพยาบาลศาสตร์นะคะมหาวิทยาลัยคริสเตียนนะคะ ประสบการณ์ในการอบรมนี่ก็อบรมมาหลายด้านนะคะก็ถ้าในด้านของการพยาบาลพื้นฐานแล้วก็จะมีในเรื่องของการอบรม ACLS นะคะเป็นการ ช่วยฟื้นคืนชีพนะคะระดับขั้นสูงนะคะ ที่ไปอบรมมาก็จะมีจาก สมาคมโรคหัวใจแห่งประเทศไทยนะคะของโรงพยาบาลราชวิถีนะคะแล้วก็ล่าสุดก็จะเป็นในเรื่องของการอบรม ACLS นะคะของคณะแพทยศาสตร์นะคะโรงพยาบาลศิริราชพยาบาลนะคะก็ ในประสบการณ์ในการทำงานนะคะก็ตั้งแต่จบมานะคะตั้งแต่ปี 2536 นะคะก็จบมาก็จะทำงาน ในหอผู้ป่วยวิกฤตนะคะ ICU แล้วก็ CCU มาตลอดนะคะรวมระยะเวลาก็ประมาณ 8 ปีนะคะ เมื่อปีประมาณ 2559 ก็เริ่มที่จะหันตัวเองนะคะมาเป็นอาจารย์ผู้สอนนะคะมาเผยแพร่ความรู้ให้นะคะก็เริ่มจากเป็นอาจารย์พิเศษให้นะคะจากที่แรกที่ มาสอนก็จะเป็นโรงเรียนบริบาลนะคะโรงเรียนคณะทิพย์การบริบาลนะคะก็สอนได้ระยะหนึ่งประมาณ 3-4 ปีนะคะหลังจากนั้นแล้วก็ได้มาสอนอีกที่หนึ่งนะคะก็ที่โรงเรียนฝึกพนักงาน โรงพยาบาลกล้วยน้ำไทยนะคะก็ยังสอนถึงปัจจุบันนี้นะคะก็จะเจอผู้เรียนเยอะนะคะหลายรูปแบบนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละรูปแบบเนี่ยเราก็ต้องมีการสอนที่ค่อนข้างแตกต่างกันโดยที่เรายึดเนื้อหาพื้นฐานเป็นหลักนะคะแล้วเนี่ยผู้เรียนแต่ละคนก็จะได้ความรู้จากเรานะคะแล้วก็ ในหลักสูตรของเราที่เราได้ทำหลักสูตรวันนี้ขึ้นมานะคะก็จะเป็นหลักสูตรของการพยาบาล การปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะซึ่งการปฐมพยาบาลเบื้องต้นเนี่ยเวลาเราสอนเราก็จะให้ผู้เรียนเนี่ยได้นำความรู้ตรงนี้เอาไปใช้นะคะเอาไปใช้งานได้จริงนะคะแล้วก็ สามารถที่จะนำความรู้เนี่ยไปเผยแพร่อีกทอดหนึ่งนะคะสำหรับคนที่อยากจะรู้ในเรื่องของการพยาบาลพื้นฐานณตรงนี้ด้วยนะคะ